นามบินเหงาเฮียไม่มีคนเลย
เราก็ออกมาเออ
แล้วกูก็ออกมา
เกมเกมอะไรนะ Infest
น่าจะอินเฟส น่าจะเพราะ
เออ
สนามบิน
มันสนามบินอ่ะเออ
ดักคนไอ้นี่นะ safe
ไม่รู้
เออ
zone อะนะ
ไม่รู้ไม่รู้
ดักคนฟาร์มสนามบินน่ะเฮีย
อ๋อ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฟสอิดมัน
ชัวร์
เฮ้ย
เชื่อยกเลิกยกเลิกไอ้ต้นยกเลิกไป
กูยกเลิกแล้ว
เลิกเหรอ
เข้าเลยเหรอห้อง00ใช่ไหม
เออรหัส 00
เออ
มึงแน่ใจ
เดี๋ยวกูตามไปฟังเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวอย่าตามมาหมดนะเดี๋ยวห้องหาย
ไม่มึงกูออกไป
เฮ้ยตามกันหมดเลย <laughs> ตามกัน
ไม่
ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวห้องหายเออเออเออตามก็หมดเลยก็ได้แล้วเรา
ไม่
ตามกันให้หมดเลยไปไป
ก็ออกแล้วก็ เฮ้ย
แล้วออก
ไอคิวอย่าออกนะ
ครับครับผมรอเนี่ยนะพี่
เดี๋ยวห้องมันหายเออเออเออ
เฝ้าห้อง
อยู่ครับ
เอาละหนึ่งเอ้ยอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง
User channel switch.
คุยเหี้ย Infest สัตว์เอ้ยโอ้เหี้ยดักคนสนามบินไอ้สัตว์ว้า
เปลี่ยนชื่อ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 แล้วเปลี่ยนชื่อ
ว
พวกมึงที่เล่นอะไรกันเนี่ย
ฟักแล้ว
เฮ้ยกูเปลี่ยนเป็นคีย์แล้วไอ้สัตว์
แล้วใครมันเปลี่ยนฟอหอดอฟอหอ
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนไม่เนียนเลยสัตว์เรียกใครอยู่ข้างบนกับมันเนี่ยไอ้เหี้ยเอาไม่มี ไอ้สัตว์อย่างเหี้ย เลย
User joined your channel.
ไอ้เหี้ย
ไอ้ตาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อ
ไอ้ตามึงมาไม่ทัน
ไอ้คุยต้าเปลี่ยนชื่อ
อะไรอะไร
เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อ
เอามึง
อะไรโอ้มันไม่รู้หรอก
เปลี่ยนไอ้สัตว์
เมื่อกี้ตามทำไมมึงอยู่นานจังวะมันไม่ด่ามึงเหรอ
ก็กูเข้าไปฟังแล้วกูกดออก กดเอาปิดไปเลย
ไอ้เหี้ยแม็กแม่งเข้าไปคุยอินเฟสเหี้ยหูออกเลยสัตว์
กูออกตั้งแต่
โคตร
ไอ้
คุยอ่ะ
เหี้ย
เหี้ยอย่างเหี้ยมันจะตะโกนแบบเอ้ยคุย
แล้วมันขำด้วยนะไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอา
ไม่
ไอ้อีกรอบอีกรอบเอาอีกรอบ
พอแล้วพอแล้ว
เอ้ยอีกรอบ
ไปไม่พร้อมกันไอ้แม็กแม่งใส่รหัสอยู่คราวนี้ไม่ต้องใส่ละนับ
อีกรอบอีกรอบ
Channel switch.
INFESTATION ไทยแลนด์เนี่ยโอ้ดักคนดักคนยิงไปเลยแตกหนึ่งแตกสองแตกสามว้าว
พอ
Channel switch.
เปลี่ยนชื่ออีกรอบเปลี่ยนชื่ออีกรอบ
User joined your channel.
เปลี่ยนชื่ออีกรอบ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  เปลี่ยนชื่ออีกรอบ เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อ ใครมันยังไม่มาวะ เอาใครมันหายไปคนนึงอ่ะ
User joined your channel.
เอามาแล้ว
ไอ้ต้ามันไปหายไปไหนมาวะ
กูกดออก
แม่งกด disconnect แน่เลย
พอแล้วเล่นกันเล่น
เร็วจัด
คิวคิดผิดแล้วที่มารู้จักพวกเรา
นี่เหี้ยอย่างเหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวอยากเล่น 3-3เอาไหนๆก็มา6
พวกกูนี่เฮีย เฮียคันเฮีย
เออ
บอกเลย
คนแล้ว
3-3ป่ะ
3-3ไหนๆก็6